ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูให้หน่อยดูให้หน่อย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้ไปแล้วบ่โอเคครับ นี่ครับทีมงานซุ้มเลยลามวันนี้นะฮะก็มา meeting กันนะ โอเคครับก็มีรถหลายๆคันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ก็มีคลิปจัดเต็มนะครับ คันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ไม่ศูนย์โลนะฮะแล้วก็จะเป็น Ducati วี โฟร์ นะฮะ อาร์ วัน แล้วก็ วี โฟร์ ของ Fomo Trader นะฮะแล้วก็น้องชายพุซซี่มากิน เค เอฟ ซี แล้วก็จากไปนะฮะแล้วก็จะเป็นรถคันนี้รถ อี อาร์ หรือวิจัยนะฮะคันนี้นี่เขาเรียกว่ารถซ้อมมือช่างนะคันนี้คือรถไม่ได้พังอะไรนะฮะเขาเรียกว่าหรือวิจัยนะคันนี้ก็มีปัญหาหลายๆอย่างเขาเรียกว่าดับทุกคลิปแล้วกันนะคันนี้ดับทุกคลิปนะครับก็เป็นรถที่เป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลนะฮะของอ่าพัตเตอร์นะฮะแล้วก็จะเป็นฟุกกี้นะฮะนานๆขี่นะฮะฟุกกี้แล้วก็คันนี้นะฮะคันนี้นี่ที่สุดนะครับที่สุดของที่สุดเลยคันนี้คือผมชอบมากเลยนะสองห้าศูนย์คันนี้เขาขี่แบบว่าเหมือนกับอ่านักแข่ง MotoGP เลยนะฮะนี่นะ
ไฟแดงแต่ละที
ออกไฟแดงนี่ล้อฟรีกระจายใช่ไหมนะครับอืมอันนี้ก็ทำไมสติกเกอร์ออกเหลืองๆอ่ะไอ
จอดตากแดดไว้
อ๋อรู้สึกว่ารถห้างเหมือนคนเลยเนาะอ๋อคันนี้ก็รถห้างเหมือนกันนะฮะอันนี้เนี่ยแล้วก็ฝากถึงท่านที่อยู่อเมริกาด้วยนะฮะพี่เหมเพเดอร์นะฮะโฟโมนี่ใช้ดุกเอารถออกมาอุ่นเครื่องแล้วก็จะเป็นช่างตี้หัวหน้าเผ่าซุ้มเลยลามนะนี่นะฮะรถคันนี้ที่เป็นกระแสคือที่รื้อวิจัยอ่ะรื้อล้างทุกอย่างนะครับคลิปนั้นก็เพื่อนๆก็กดลิงก์ตัวไอด้านบนได้เลยนะเพื่อดูคลิปนะครับคันนี้คือทางช่างตี้นะครับได้ถอดหนึ่งวันล้างหนึ่งวันแล้วก็รื้อหนึ่งวันนะครับคันตี้ก็จะมีน็อตไทเทเนียมด้วยนะ วี อาร์ สี่สิบหก นะฮะเลขลอสซี่ก็จะเป็นพี่เอกนะฮะพี่เอกซุปเปอร์เอก ดับเบิล อาร์ แต่ตอนนี้เป็นพี่เอก วี โฟร์ แล้วนะครับคันนี้แต่งหมดหลายแสนนะเพื่อเขาเรียกว่าซื้อ part วี โฟร์ มาใส่นะอ่าอันนี้ก็จะเป็นรถพี่เอวัยรุ่นศูนย์โลนะฮะคือซื้อมาปุ๊บแล้วก็แต่งปุ๊บเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นไอ้งูเห่า แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะฮะของฮัมเบดนะฮะแล้วก็จะเป็นรถผมนะครับตรงนี้บักเขี้ยวกุดลูกรักนะฮะขายสติกเกอร์ไปหน่อยนะสติกเกอร์เต็มเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นอ่า จี พี เอ็กซ์ นะ Demon สองร้อยนะฮะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเท่นะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
รับใบสั่งไหม
ไม่รับใบสั่งนะครับ
อันไหนติดออกได้ยังสติกเกอร์อยู่ไหนวะ
ยังไม่ได้ติดเลยครับ
อ๋อ นี่ฮะ น้องคนดังของเรานะฮะท่อลั่นประจำซอยนะฮะดูดูดูรองเท้าซะก่อน โคตรแจ๋วนะฮะ เออนะฮะ แล้วก็จะเป็นรถชัยภูมินะครับแล้วก็จะเป็นรถน้องชาย ผมเองนะฮะ เออ ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ แป๊บ โอเคนะครับ ก็จะขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะวันนี้ก็รอดูคลิปเต็มได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์ขอจบคลิปไว้นะสวัสดีครับ